สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงกฎใหม่ของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันดีกว่านะครับ แม้ว่าตัวของคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยจะจากไปแล้วนะครับผมถูกไหมเป็นการจบที่ไม่ค่อยสวยกับสโมสรที่เคยปั้นเขาขึ้นมาเลยนะครับ ซึ่งจากเหตุการณ์นี้เองก็ทำให้แฟนบอลหลายคนนะเปลี่ยนความคิดที่เขามีต่อโรนัลโดไปเลยนะครับจากฮีโร่ของสโมสรกลายเป็นเด็กงอแงเด็กดื้อไปเฉยเลย แต่เนี้ยก็นานาจิตตังนะครับผมแล้วแต่คนเนาะก็มีแฟนบอลกลุ่มที่สนับสนุนโรนัลโดแล้วก็มีแฟนบอลกลุ่มที่สนับสนุนทางสโมสรด้วยนะครับก็แยกย้ายกันไปเอาเป็นว่าโรนัลโดเนี่ยจากไปแล้วนะครับแต่แม้ว่าโรนัลโดจะจากไปแล้วเนี่ยนะครับผมทางแมนยูเองเนี่ยก็ยังคงได้รับอิทธิพลจากตัวของเขาอยู่นะครับแล้วก็ได้ออกกฎใหม่ขึ้นมานั่นก็คือกฎโรนัลโดนั่นเองนะครับและกฎโรนัลโดนี้เองเนี่ยนะครับผมก็จะเริ่มนำมาปรับใช้แล้วนะครับผมโดยนักเตะคนแรกที่ถูกกฎนี้เข้าไปเนี่ยก็คือดาวิดเดเคอาโกของแมนยูนั่นเองนะครับผมจะโดนกฎนี้เป็นคนแรกเลยนั่นเองนะครับแล้วกฎนี้มันคืออะไรกันมันเกี่ยวข้องอะไรกับโรนัลโดนะครับผมในวันนี้แหละเราจะมาเล่าให้กับทุกคนฟังกันถ้าให้หลายๆคนลองเดาว่ากฎของโรนัลโดเนี่ยคืออะไรนะครับผมไอ้กฎโรนัลโดนี้คืออะไรกันแน่มันคือกฎที่นักเตะต้องมาเช้ามาซ้อมตลอดเลยปะเนี่ยแบบว่าเวลาเรานึกถึงโรนัลโดเราจะนึกถึงคนที่แบบมีวินัยเยอะๆอ๋ออาจจะทำให้นักเตะเนี่ยแบบมีวินัยมากขึ้นแต่จริงๆไม่ใช่เลยนะครับการที่เขาตั้งชื่อกฎโรนัลโดเนี่ยมันมาจากการที่ว่าในตอนที่โรนัลโดอยู่ที่แมนยูเนี่ยเขาได้รับค่าเหนื่อยเยอะเป็นอย่างมากสัปดาห์หนึ่งเนี่ยกว่า ห้าแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์เลยซึ่งมันเยอะกว่านักเตะคนอื่นๆมากๆเลยนะครับมันแบบเห็นถึงความเหลื่อมล้ำได้อะแล้วทีนี้เองตอนนี้โรนัลโดก็ได้ค่าเหนื่อยมากกว่าเดิมอีกถูกไหมจากการไปเล่นให้กับอัลนาเซอร์แต่แบบไอ้คำว่ากฎโรนัลโดเนี่ยมันมาจากการที่นักเตะได้ค่าเหนื่อยเยอะมากๆแล้วโรนัลโดเป็นคนที่ได้ค่าเหนื่อยเยอะที่สุดในตอนนั้นก็เลยโอเคตั้งชื่อว่ากฎโรนัลโดเนี้ยเป็นเหมือนคำชื่อเล่นเอามาเรียกกฎนี้ละกันครับกฎนี้เองเนี่ยนะครับผมจะเป็นการจำกัดค่าเหนื่อยของนักบอลไม่ให้เกิน สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์เพื่อที่ว่าจะลดปัญหาในห้องแต่งตัวลงว่าแบบเฮ้ยมันดูมีความเหลื่อมล้ำอะไรแบบนี้นะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งจุดก็คือลดซูเปอร์สตาร์ในสโมสรด้วยนะครับทำให้ทุกคนเนี่ยรู้สึกว่าเออเป็นนักเตะเหมือนกันเท่ากันเล่นกันเป็นทีมมากขึ้นรวมใจใช้ใจกันมากขึ้นแล้วก็ลดค่าใช้จ่ายของทีมด้วยซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็เป็นผลพวงมาจากการเปลี่ยนผ่านการบริหารสโมสรนะครับที่หมดยุคของเอ็ดวูดเวิร์ดแล้วก็ได้เปลี่ยนกลายเป็นยุคของริชาร์ดอาร์โนที่เข้ามานั่งเก้าอี้ประธานบริหารแทนตรงนี้เองเนี่ยก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ออกมานะครับว่าการใช้กฎนี้เนี่ยอาจจะทำให้ขาดนักเตะซุปตาไปหรือเปล่านะครับผมแต่ตรงนี้เองเนี่ยก็เห็นได้อย่างชัดเจนมาอยู่แล้วแหละว่าในช่วงที่ผ่านมาแมนยูเป็นสโมสรที่จ่ายเงินให้กับนักเตะเยอะมากๆเยอะกว่าสโมสรอื่นแบบสุดๆไปเลยนะครับคือแบบว่านักเตะในระดับเดียวกันเนี่ยแมนยูอาจจะจ่ายแพงกว่าถึงสองเท่าซึ่งตรงนี้เองอ่ะก็ทำให้แมนยูอาจจะรู้สึกว่าไม่คุ้มแล้วหรือเปล่านะครับลองเปลี่ยนใหม่หาคนที่มีใจมาดีกว่าแต่คนที่ได้เกิน สองแสน ปอนด์อยู่แล้วแล้วแบบมีสัญญาอยู่แล้วเนี่ยมันก็ยังไม่ได้ถูกเปลี่ยนนะเพราะว่ามันเปลี่ยนอะไรไม่ได้ไงสัญญามันเซ็นกันไปแล้วอย่าง เด เค อาร์ เองเนี่ยที่ต้องเริ่มมาใช้กฎนี้กับ เด เค อาร์ คนแรกเพราะว่า สัญญาของเขากำลังจะหมดลงนะครับผมและตอนนี้ เด เค อา ได้ค่าเหนื่อยอยู่ที่ประมาณ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ครับก็จะลดมาเหลือ สองแสน ปอนด์และจากข้อมูลแหล่งข่าวในตอนนี้ตัวของเจ้าตัวเองเนี่ยก็ยังโอเคนะครับกับการยอมลดค่าเหนื่อยในครั้งนี้แล้วก็นักเตะคนอื่นๆเนี่ยนะครับผมก็จะต้องโดนลดค่าเหนื่อยลงมานะครับในกรณีที่สโมสรเนี่ยไม่สามารถคว้าตั๋วไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้นั่นก็คือตัวของวารานคาเซมิโลแม็กควายแล้วก็บรูโน่เฟอร์นันเดสนั่นเองครับแต่ตรงนี้เองเดี๋ยวคงต้องรอดูว่าจะคุยกันในสัญญายังไงเพราะว่าสัญญาเนี่ยมันมีอยู่แล้วนะครับผมจะไปเปลี่ยนจะไปขอลดเนี่ยมันก็ต้องแบบให้นักเตะยินยอมด้วยไม่อย่างนั้นอาจจะแบบมีเรื่องมีปัญหาทางคดีความฟ้องกันต่อได้นะครับก็ต้องระวังกันหน่อยแต่แมนยูอ่ะเขาก็มีทีมกฎหมายคอยเจรจาอะไรกันอยู่แล้วก็เดี๋ยวคงต้องรอดูว่าจะออกมาเป็นยังไงส่วนนักเตะอีกคนเนี่ยนะครับผมที่ดูเหมือนว่าจะมีปัญหากับกฎโรนัลโดนี้ที่กำลังจะมาถึงก็คือตัวของมาคัสแรดฟอร์ดนะครับผมเพราะว่าตอนนี้สัญญาของเขาเหลืออีกสิบแปดเดือนนะครับก็ประมาณปีอีกหน่อยๆถูกไหมแต่ทีนี้เองเนี่ยตอนนี้ค่าเหนื่อยของเขาอะอยู่ในเกณฑ์กฎโรนัลโดพอดีเลยเขาได้ค่าเหนื่อยอยู่ที่ สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์แต่ปัญหาก็คือมีทีมเนี่ยเล็งจะดึงเขาไปอยู่แล้วเสนอให้ค่าเหนื่อยที่แพงกว่านั่นก็คือ เป เอส เช หรือว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงที่รวยสุดๆอยู่แล้วนะครับจากแหล่งข่าวเนี่ยพร้อมเสนอเงินให้กับแรดฟอร์ดสูงถึงสองเท่าก็คือ สี่แสน ปอนด์ต่อสัปดาห์เลยแต่เดี๋ยวคงต้องรอดูว่าเอาเข้าจริงเนี่ยจะได้ค่าเหนื่อยจริงๆเท่าไหร่นะครับแต่ถ้า สี่แสน เนี่ยผมคิดว่ายังไงโอ้โหแรดฟอร์ดน่าจะไปแน่ๆเลยครับแล้วก็ยิ่งโดนกฎนี้เข้าไปเนี่ยแมนยูก็จะไม่สามารถเพิ่มค่าเหนื่อยให้กับนักเตะได้ถูกไหมก็จะต้องติดอยู่ที่ สองแสน เนี่ยเป็นแม็กซิมัมในการที่จะเซ็นคนใหม่เข้ามาหรือว่าต่อสัญญาคนอื่นๆแล้วเดี๋ยวคงต้องรอดูกันนะครับว่ากฎนี้เนี่ยจะพาแมนยูรุ่งหรือร่วงหลายๆคนบอกว่ามันทำให้แมนยูเนี่ยกลับมารุ่งแน่ๆเพราะเราจะได้นักเตะที่มีใจนักเตะที่อยากเล่นจริงๆไม่ใช่นักเตะที่หิวเงินอยากได้แต่เงินอ่ะก็เป็นหนึ่งในมุมมองแต่อีกฝ่ายหนึ่งก็มองได้ว่ามันก็จะทำให้นักเตะที่ค่าตัวแพงมากๆเก่งมากๆเนี่ยเป็นแบบซุปตาสุดๆเลยเขาจะไม่อยากมาแมนยูแล้วหรือเปล่าอันนี้ก็แล้วแต่ทุกคนจะคิดเห็นกันนะครับทุกคนคิดเห็นกันว่ายังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วก็ผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Football World นะครับ